มีผู้หญิงคนหนึ่ง อายุยังไม่ถึง30ที่มีคำถามหนึ่งมาถามว่า ทำไมคนเรา ต้องตามหาความสุข ในเมื่อ อยู่ไปวันๆมันก็ดีอยู่แล้ว คำถามนี้เนี่ย ที่จริงมันก็น่าคิดนะ มองในแง่หนึ่งเนี่ย ผู้ที่ถามนี่ก็อาจจะ มีความสงสัยว่า ความสุขเนี่ย มันมีความสำคัญ เพียงใด มันมีความสำคัญขณะที่เราต้อง ตามหามันเชียวหรือ ที่จริงคนที่ถามเนี่ยนะที่เขาบอกว่าเนี่ยอยู่ไปวันๆมันก็ดีอยู่แล้วเนี่ย จริงๆเนี่ย เขาก็มีความสุขอยู่แล้วนะ ในขณะที่เขาพูดหรือในขณะที่เขามีความสงสัยเนี่ย เพราะคนที่จะบอกว่าอยู่ไปวันๆได้เนี่ยมันก็หมายความว่า ชีวิตเนี่ยไม่ต้องดิ้นรน กระเสือกกระสนในการ หาอยู่หากิน ไม่ต้องดิ้นรน กระเสือกกระสนเพื่อ หาปัจจัยสี่มาประทังชีวิต แค่นี้เนี่ยนะมันก็ ถือว่า เป็นความสุขแล้วนะ อย่างน้อยก็ไม่ต้องทุกข์ไปกับการกระเสือกกระสน ในการทำมาหากิน ถามว่าชีวิตเขาเนี่ย ไม่ใช่แค่อยู่ไปวันๆนะ แต่ต้อง ดิ้นรนในการหาอยู่หากินในการ หาที่อยู่อาศัย เขาจะ ตระหนักเลยว่าเนี่ย ไอ้ที่อยู่ไปวันๆหนึ่งเนี่ยมันก็ ถือว่าเป็นความสุขชนิดหนึ่งนะ โดยที่เขาอาจจะไม่รู้ตัว ก็บอกเขาไปว่าเนี่ยการที่เขาอยู่ไปวันๆเนี่ยหรือมีความรู้สึกอย่างนั้นเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันมีความสุขเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งด้วย เพราะถ้ามีความสุขเป็นองค์ประกอบเนี่ย ก็จะแย่ยิ่งกว่านี้ เช่น เจ็บป่วย ด้วยโรคภัยไข้เจ็บ หรือว่า ต้อง ประสบกับความยากไร้ ในการทำมาหากิน บ่อยครั้งเนี่ย เราไม่ได้ตระหนักเลยนะว่า ไอ้ที่เราอยู่ทุกวันนี้เนี่ยแม้ว่ามันจะไม่ได้ วิเศษอะไรมากเนี่ย มันเป็นเพราะว่ามีความสุขเจืออยู่ในชีวิตของเรา แต่เราไม่รู้ตัว มันคล้ายๆกับ น้ำมะเขือเทศนะ ที่เขาบรรจุกล่องเนี่ย เวลาเรากินเนี่ยนะ เราก็รู้สึกมันเปรี้ยวนะ แต่ที่จริงเนี่ย มันมีน้ำตาลผสมอยู่ในนั้นด้วย ดูฉลากข้างกล่องก็จะพบว่ามันมีน้ำตาลอยู่6 กรัมใน1กล่อง ถ้าไม่มีน้ำตาลอยู่ในนั้นเนี่ยนะมันจะเปรี้ยวยิ่งกว่านี้ หลายคนที่ รู้สึกว่าเนี่ยอยู่ไปวันๆหนึ่งเนี่ยนะ เขาไม่รู้หรอกนะว่า หรือหาได้ตระหนักไม่ว่าเนี่ย มันมีความสุขนะเจือปนอยู่ในชีวิตของเขา ถ้าไม่มีความสุขนั้นเมื่อไหร่เนี่ยก็จะรู้เลยนะว่ามันทุกข์ยากลำบากมาก เหมือนกับ ไอ้น้ำมะเขือเทศเนี่ยถ้าเขาไม่เติมน้ำตาลลงไป มันจะเปรี้ยวยิ่งกว่านี้ เดี๋ยวนี้เนี่ยนะแม้กระทั่ง นมเปรี้ยวเนี่ยที่เรา กินแล้วรู้สึกมันเปรี้ยวเนี่ยที่จริงก็ เขาก็เติมน้ำตาลลงไป ถ้าไม่มีน้ำตาลเลยเนี่ยมันจะเปรี้ยวยิ่งกว่านี้ ชีวิตคนเราเนี่ยมันจะทุกข์มากกว่านี้เราจะรู้สึกว่าทุกข์มากกว่านี้ถ้าว่ามันไม่มีความสุขเป็นองค์ประกอบ เพียงแต่เราไม่ตระหนัก ความสุขที่ว่าจะเป็นความสุขที่ ยังกินอิ่มนอนอุ่นเป็นความสุขที่ มี บ้านเรือน คุ้มหัว ยังมีสวัสดิภาพไม่ต้องหนีภัยสงคราม หรือว่าไม่ต้อง คอยระมัดระวังคนที่จะมา ทำร้าย รวมถึงความสุขจากการที่มีสุขภาพดี แม้แต่คนที่รู้สึกเบื่อชีวิตเนี่ยนะ ที่รู้สึกมันก็ว่าเนี่ยชีวิตมันทุกข์เหลือเกินเนี่ย จริงๆเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าทุกข์ล้วนๆเนี่ย มันมีความสุขเจือปนอยู่ด้วย ถ้าไม่มีความสุขเจือปนอยู่เลยเนี่ยมันจะทุกข์หนักกว่านี้เยอะ ดังนั้นก็ต้องขอบคุณความสุขนะ มันไม่ใช่ว่าไม่สำคัญเนี่ย และยิ่งถ้าความสุขที่ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขานี่มันเพิ่มพูนมากมากมายกว่านี้เนี่ย ก็จะรู้สึกเลยว่ามันไม่ใช่แค่มีชีวิตอยู่ไปวันๆก็จะรู้สึกมี พลังในการดำเนินชีวิตมากขึ้น เรียกว่ามีชีวิตชีวา คนที่มีความสุข นะในชีวิตเนี่ยเขาจะมีชีวิตชีวา แล้วก็ตามที่เขา พูดมาว่าเนี่ยหรือถามมาว่าคนเราทำไมต้องตามหาความสุขเนี่ยมองในแง่หนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขารู้สึกเหนื่อยนะกับการตามหาความสุข ที่จริงความสุขนี่มันไม่ต้องตามหาก็ได้นะ แต่ว่าคนเรามักจะรู้จักแต่ความสุข ชนิดเดียวนะ คือความสุขที่เกิดจากการเสพหรือความสุขที่เกิดจากการกินดื่มเที่ยวเล่นช็อป ไอ้ความสุขแบบนี้เนี่ยมันต้อง ตามนะตามหา หาที่ดื่ม ที่อร่อย หาที่กินที่ถูกปาก หาที่เที่ยว หาที่ช็อป ไม่แค่หาว่าที่ไหนที่ มีอาหารอร่อย นะก๋วยเตี๋ยวที่ถูกปากเนี่ย หรือว่าข้าวหมูแดงนะที่อร่อยเนี่ย แค่จะหาร้านอย่างนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ง่ายนะเพราะเดี๋ยวนี้ตัวเลือกมันเยอะมาก และแต่ละร้านก็อ้างว่าฉันของฉันอร่อยของฉันอร่อย คนที่คอยตามหาร้านที่อร่อยนี่ บางทีก็เหนื่อยนะ เพราะมันมีหลายร้านมากเลย แล้วก็จะไปถึงแต่ละร้านนี่ก็ ต้องฟันฝ่าจราจร หรือบางทีก็ต้องเข้าคิวคอย เดี๋ยวว่าจะไปตามหาความสุขที่ร้านเจ๊ไฝเนี่ยโอ้โหมันต้องเข้าคิวกันทีเดียวเลย ยังไม่นับราคาที่แพงนะ จานละ500จานละพัน ก็ต้องเหนื่อยการหาเงิน ไอ้ความสุขชนิดนี้เนี่ยมันต้องตามต้องไล่ต้องหานะ และแน่นอนมันก็เหนื่อย ไม่ใช่เหนื่อยกับการหาร้านที่ถูกใจนะแต่ต้องเหนื่อยกับการหาเงิน เพื่อได้มีกำลัง นะมีปัญญาไป กินดื่มเที่ยวเล่นช็อป ตามที่ต่างๆที่ถูกใจด้วย แต่ความสุขเนี่ยมันที่ไม่ต้องตามล่ามก็มีนะ ถ้าคนเราถ้ารู้จักแต่ความสุขที่เกิดจากการเสพหรือความสุขที่เกิดจากกินดื่มเที่ยวเล่นเนี่ย สุดท้ายมันก็ลงเอยด้วยความเหนื่อยนะ แล้วก็ เกิดความเบื่อหรือความผิดหวัง เพราะว่า ได้เสพเท่าไหร่มันก็ไม่รู้จักพอสักทีไม่รู้จักอิ่มสักที ทำไมต้องวิ่งไล่ล่าตามหาเรื่อยไป ความสุขเนี่ยก็บอกเขานะความสุขเนี่ย เปรียบได้เหมือนกับผีเสื้อนะ บางคนอยากได้ผีเสื้อก็ต้องไป ตามจับ ผีเสื้อ ซึ่งทำให้เหนื่อยเพราะว่าผีเสื้อมันก็ พยายามหนีรู้จักบินฉวัดเฉวียน จะไปตามหา ผีเสื้อเนี่ยเหนื่อย แต่มันมีวิธีที่ดีกว่านั้นนะคือว่า เพียงแต่ปลูกต้นไม้เพียงแต่ปลูกไม้ดอก ในหน้าบ้านหรือบริเวณบ้าน ผีเสื้อก็จะมาเอง มาเองโดยที่ไม่ต้องไล่ล่า ความสุขนี่มันก็สามารถจะพรั่งพรูสู่ใจเราได้นะโดยที่เราไม่ต้องไปตามล่า แต่ความสุขชนิดนี้มันไม่ใช่ความสุขที่เกิดจากการกินดื่มเที่ยวเล่นหรือเสพหรือชอบ แต่มันเป็นความสุขที่เกิดจากการที่ ทำความดีนะ ทำจิตใจให้เจริญงอกงาม คนที่ทำดีนะทำจิตให้งอกงาม งดงามเนี่ยนะ แม้ไม่ปรารถนาความสุข แต่ความสุขมันก็จะมาเอง ความสุขชนิดนี้เนี่ยมัน อาจจะมาช้า เพราะว่ากว่า ดอกไม้จะบาน กว่าผีเสื้อจะรู้เนี่ยก็ใช้เวลาไม่เหมือนการเข้าไปในป่า ตามจับผีเสื้อเลยเนี่ยมันเร็ว แต่มันเหนื่อย ถ้าความสุขที่ได้มาเร็วเนี่ยมันก็ไปเร็วเหมือนกัน การที่ความสุขที่ได้มาช้า แต่ว่ามันก็ยั่งยืนกว่า แล้วมันทำให้ชีวิตเนี่ยนะ มี เรียกว่าชีวา มีชีวิตชีวามากขึ้น ไม่เบื่อง่ายๆ ปัญหาคือว่า คนที่ถามคำถามนี้เนี่ยว่าทำไมต้องตามหาความสุขเนี่ย ที่จริงก็เป็นคำถามที่น่าคิดนะ เพราะจริงๆแล้วความสุขมันไม่ต้องตามหาก็ได้ แต่ที่เขาถามคำถามนี้เพราะเขารู้สึกเหนื่อย นะกับการตามหาความสุขเพราะเขารู้จักแต่ความสุขชนิดเดียว ได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้สึกว่าเติมเต็ม ก็เลยรู้สึกว่าชีวิตมันอยู่ไปวันๆ คนที่บอกว่าชีวิตอยู่ไปวันๆนี้เขาไม่ใช่ว่าเขา ไม่มีเงินเที่ยวไม่มีเงิน ไปกินดื่มเล่นนะ เขามี ถึงแม้จะไม่ถึงกับ ร่ำรวย แต่ก็ไม่แน่บางคนก็มีมากร่ำรวยมากนะ แต่ว่า หลังจากตามหาความสุข และได้ความสุขมามากมายแต่มันก็ไม่รู้สึกสมอยากหรือว่า พอใจสักที ในสุดก็รู้สึกเบื่อหน่ายแล้วก็รู้สึกมันก็ว่า ชีวิตนี้แค่อยู่ไปวันๆในทางตรงข้ามความสุขที่เกิดจากการที่ได้ทำความดี ทำจิตให้งดงามเนี่ย นอกจากมัน ไม่ต้องเหนื่อยกับการไล่ล่า แล้วเนี่ยนะมันยังทำให้รู้สึก เติมเต็ม ชีวิตได้รับการเติมเต็ม หรือ มีชีวิตชีวาในการ อยู่ ในการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ มีพี่คนหนึ่ง อายุก็ใกล้ๆกับ คนแรกที่กล่าวถึงเนี่ย20 ต้นๆเธอเป็นโรคร้ายที่รักษาไม่หาย ก็ไม่ได้บอกนะว่าเป็นโรคอะไร อาจจะเป็นมะเร็งหรือไม่ใช่ก็ได้ แล้วเธอก็รู้สึก หมดหวังกับชีวิต เพราะว่ามันเหมือนกับชีวิตมันไม่มีอนาคตแล้ว จะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้รู้สึกหดหู่ห่อเหี่ยว และจิตก็เลยดำดิ่งอยู่ในความ ทุกข์ในความ ห่อเหี่ยว จนถึงจุดหนึ่งก็ มีความรู้สึกว่า หรือมีความคิดขึ้นมาว่า อยู่โลกนี้ทำไม ไม่รู้ว่าจะอยู่โลกนี้ไปทำไม รู้สึกว่า ไม่มีจุดหมาย ในการใช้ชีวิต จะใช้ชีวิตนี้ไปเพื่ออะไร รู้สึกว่างเปล่า พูดง่ายคือไม่รู้จะอยู่ไปทำไม คนที่คิดแบบนี้เนี่ย พอจิตมันดิ่งลงไปมากๆเข้าเนี่ย มันก็อยากตาย แต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยนะมีคนชวนเข้าไปเป็น จิตอาสา ให้กับ โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง คือสถาบันประสาทนะ มัน โรงพยาบาลนี่ก็มีคนป่วยแล้วก็ญาติผู้ป่วย จากต่างจังหวัดนี่มากัน วันหนึ่งก็เป็นร้อย เจ้าหน้าที่ก็ไม่พอในการที่จะอำนวยความสะดวก ก็เลย นะ รับจิตอาสา เรียกจิตอาสาอำนวยความสะดวก แนะนำญาติแนะนำผู้ป่วยว่าจะต้อง ไปเข้าที่ช่องนี้ จากช่องนี้แล้วจะไปไหนต่อ ยิ่งวันนี้เนี่ย พอได้ไปจิตอาสาอยู่พักหนึ่งเนี่ย ได้รู้สึก ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปเลยนะ แต่ก่อนเนี่ย ไม่มีจุดมุ่งหมายในการดำเนินชีวิตเลย ตื่นมาก็ มันก็รู้สึกว่าไม่รู้จะอยู่ไปทำไม แต่พอไปจิตอาสาเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาเขา รู้สึกมีจุดหมายนะ จุดหมายในการใช้ชีวิต ก็คือไปเป็นจิตอาสาไปช่วยเหลือ คนที่เขา ทุกข์ยาก พอทำอย่างนี้เข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าก็รู้สึกว่า ชีวิตมันมีชีวิตชีวามากขึ้น รู้ว่า อย่างน้อยๆเนี่ย วันนี้ก็เป็น วันที่ตัวเองจะได้ทำประโยชน์อีกวันหนึ่ง แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนี้ ไอ้การที่รู้สึกว่าชีวิตของตัวเองมันเป็นประโยชน์กับคนอื่น อย่างน้อยก็วันนี้เนี่ย มันช่วยทำให้ใจเนี่ยไม่ดำดิ่งลงไป จนกระทั่งคิดอะไรที่มันเกินเลย คำว่าเกินเลยที่เธอพูดนี่คงหมายถึงการคิดฆ่าตัวตาย ในการที่คนเราเนี่ย มีจุดหมายในชีวิตนี่มัน เป็นสิ่งสำคัญนะ และถ้าเป็นจุดหมายที่ดีงาม เช่นการ ช่วยเหลือคนที่ทุกข์ยากเดือดร้อน หรือการทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมเนี่ย มันก็ทำให้ มีความสุข โดยไม่รู้ตัว แต่ความเพียงคนนี้เนี่ยนะ มีความทุกข์เพราะว่า ไม่ใช่ทุกข์เพราะ ความเจ็บป่วยด้วยโรคที่รักษาไม่หายนะ อันนั้นมันแค่ทุกข์กายแต่ว่า ความทุกข์ใจของเธอคือว่า ไม่รู้จะอยู่ไปทำไม ก็คือไม่มีจุดหมายในการดำเนินชีวิตตื่นขึ้นมาแล้วมันรู้สึกทรมานมากเพราะไม่รู้ว่า วันนี้ฉันจะ อยู่ไปเพื่ออะไร แต่พอได้เป็นจิตอาสาเนี่ยชีวิตมันมีเป้าหมายแล้ว วันนี้ฉันจะไปช่วย คนที่เขามาโรงพยาบาล มันเป็นเป้าหมายที่ไม่ได้สูงส่งอะไรเลยนะ ไม่ใช่เพื่อนิพพานไม่ใช่เพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศ ไม่ใช่เพื่อทำให้ คนนับล้านหายหิวพ้นจากความยากจน ก็แค่เป็นจิตอาสา ให้กับ ผู้ป่วยจากต่างจังหวัด มันไม่ได้เป็นจุดหมายที่สูงส่งอะไรมากแต่มันก็เป็น จุดหมายที่ดีงามซึ่งก็ ทำให้เธอเนี่ย มีความสุขขึ้นมา อย่างน้อยๆก็ช่วยฉุดไม่ให้เธอเนี่ยปล่อยใจลงดำดิ่ง อยู่ในความทุกข์ จนถึงจุดหนึ่งก็ไม่รู้ว่าจะ จนถึงจุดที่ ถ้าสุดจะทนทานเมื่อไหร่ก็คงจะ ทำร้ายตัวเองเมื่อนั้น ในการที่คนเรามีจุดหมายที่ดีงามแล้วก็ลงมือทำ มันก็เปรียบเหมือนการปลูกดอกไม้ไว้ที่ ในบริเวณบ้านนะ ไม่ช้าไม่นานเนี่ย ผีเสื้อก็จะมา โดยที่ไม่ต้องไปตามหาไล่ล่า มีพี่คนหนึ่งก็ เธอก็ไม่ได้ป่วยอะไรนะ แต่ว่าความรู้สึกคล้ายๆกัน เธอบอกว่าเนี่ย ไม่รู้ว่าอยู่โลกนี้ จะอยู่โลกนี้ไปทำไม เพราะไม่มีอะไรที่อยากทำ และไม่เห็นสิ่งใดที่สำคัญเลย ว่าคือเคว้ง รู้สึกว่างเปล่า คล้ายกับผู้หญิงคนที่สองคือชีวิตมันไม่มีจุดหมาย เพราะไม่เห็นอะไรที่สำคัญไม่มีอะไรที่อยากทำก็เหมือนกับชีวิตที่ไร้เป้าหมาย ไม่มีจุดหมายของการ มีชีวิตอยู่ แล้วพอ จมอยู่ในความรู้สึกแบบนี้มากขึ้นมากขึ้นเนี่ย เธอเล่าวันหนึ่งเนี่ย มันไม่ไหวเลย ทุกข์มากแล้วก็เริ่มหา เชือก เริ่มมองหาเชือก เริ่มมองหาอุปกรณ์ อุปกรณ์อะไรนะอุปกรณ์ในการที่จะ ทำร้ายตัวเอง แต่ขณะที่กำลัง จมอยู่ในความทุกข์อยู่ในความคิดแบบนี้เนี่ยมันก็มีเสียงหนึ่งผุดขึ้นมาในใจว่าเนี่ย นี่เธอทำอะไรอยู่เนี่ย เธอรู้ไหมว่าเธอเป็นคนที่มีคุณค่านะ สามารถที่จะ ช่วยเหลือคนที่ทุกข์ยากเดือดร้อนได้ เธอมีมือมีไม้มีสติปัญญา สามารถช่วย คนที่ทุกข์ยากเดือดร้อน แล้วเธอจะฆ่าตัวตายไปทำไม พอคิดเท่านี้มันได้สติเลยนะ แล้วก็มาได้คิดว่า ชีวิตที่ของฉันมันก็ยังมีคุณค่านะ ฉันไม่เจ็บไม่ป่วยฉันมีแขนมีขามีสติปัญญา มีคนจำนวนมากมายที่รอคอย ความช่วยเหลือจากฉันอยู่ มันทำให้เธอเนี่ยเปลี่ยนใจเลยนะ ไม่คิดฆ่าตัวตายแล้วก็ ออกไป ทำอะไรเพื่อช่วยเหลือคนอื่น แม้จะไม่ได้มากมายอะไร เธอบอกว่าเนี่ยการที่ คิดถึงคนอื่นที่ เขาเดือดร้อน และการมองเห็นว่าตัวเองเนี่ยมีประโยชน์มีคุณค่าที่จะช่วยเหลือคนเหล่านั้นได้เนี่ย มันช่วยฉุดให้เธอเนี่ย หลุดออกจากความทุกข์ ออกจากความ หดหู่ห่อเหี่ยวหรือสิ้นหวัง มันทำให้เธอเนี่ยไม่คิดถึงแต่ความทุกข์ของตัวเอง ก็เลยรู้สึกขอบคุณมากนะขอบคุณคนที่ทุกข์ยากเดือดร้อน เพราะการที่คิดถึงคนเหล่านั้นเนี่ยมันทำให้ เธอเนี่ยเลิกที่จะทำร้ายตัวเองหรือเลิกที่จะจมอยู่กับความทุกข์ของตัวเอง คนเราเนี่ย ถ้าว่าคิดถึงแต่ตัวเองเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะจมอยู่ในความทุกข์ได้ง่าย แต่พอเราคิดถึงคนอื่น ในด้านหนึ่งก็ปลุกนะเมตตากรุณาให้ เจริญงอกงามในใจเราและเมตตากรุณามันก็เป็นกุศลธรรมที่สามารถจะปลุกให้เราเนี่ย นะมีชีวิตชีวามีความสุขได้ ในด้านหนึ่งก็ทำให้ชีวิตนี้มีจุดหมาย เพียงสองคนเนี่ยนะสองคนหลังเนี่ยเขา หลุดจากความทุกข์นะ ก็เพราะการที่ ได้นึกถึงสิ่งที่ มีประโยชน์สิ่งที่มีคุณค่า แล้วก็ได้ลงมือทำด้วย สิ่งที่คิดและสิ่งที่ทำก็ล้วนแต่เป็นสิ่งดีๆก็เปรียบเหมือนกับดอกไม้ ที่ปลูกไว้ในบ้าน มันก็จะเชิญชวน ผีเสื้อให้ มาหาได้ เป็นความสุขเนี่ยมันไม่ต้องตามหา ก็ได้ ความสุขมัน จะพรั่งพรูสู่ใจเรานะถ้าว่าเราได้คิดดีทำดี หรือว่าทำใจให้งอกงาม แต่บางคนคิดดีแต่ว่า มันไม่อยากจะทำอย่างที่คิดนะ เพราะว่า ไอ้ความเกียจคร้าน หรือว่าความเบื่อหน่ายเนี่ย ความเฉื่อยเหนื่อยมันยังมีกำลัง แต่เมื่อใดก็ตามที่เอาชนะความเกียจคร้าน เอาชนะความเบื่อหน่ายเฉยเหนื่อยได้เนี่ย เมื่อคนที่รู้ว่าปลูกต้นไม้เนี่ยมันดีนะ ปลูกไม้ดอกนี่ดีนะ มันจะทำให้ผีเสื้อนี่ มาที่บ้านเรา แต่รู้ว่าดีแต่ไม่ทำนะเพราะว่าไม่มีเรื่องไม่มีแรงหรือเบื่อเซ็ง คนที่จิตใจห่อเหี่ยว จมอยู่ในความทุกข์ก็เป็นลักษณะแบบนี้แหละ ซึ่งก็น่าเห็นใจนะแต่ถ้าเขาพยายามที่จะ ลุกขึ้นมา ปลูกต้นไม้ปลูกไม้ดอกแล้วก็รดน้ำ ไม่นานนะ ผีเสื้อก็จะมา คนที่ไม่รู้ว่าจะอยู่ไปทำไม หรือไม่มีจุดหมายในการดำเนินชีวิตเนี่ยทั้งไม่รู้ว่ามันต้องหาจุดหมายกับชีวิต แต่ว่า ถ้าไม่ลงมือทำนะ มันก็จมอยู่ในความห่อเหี่ยวแล้วก็ดำดิ่งในความทุกข์ สุดท้ายก็อาจจะทำอะไรในสิ่งที่ เกินเลยไปได้ แต่เมื่อใดก็ตามที่ลุกขึ้นมาทำ สิ่งที่ดี ทำช่วยให้มีคุณค่า สร้างประโยชน์ให้กับ ผู้อื่นและส่วนรวมเนี่ย ในความรู้สึกมีชีวิตชีวาก็จะ เกิดขึ้นทันที แล้วก็จะ ไม่มีคำถามว่าอยู่ไปทำไม เพราะมันพบคำตอบ